สวัสดีครับ อยู่หน้างานนะครับ พนมดงรัก นี่เจ้ามักไฟนะครับ เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยนะครับ ต้องลดตัวลงอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้ระดับ ดินก็ขุดง่ายนะครับ ดินออกเร็ว ขุดง่ายออกเร็วนะครับ แต่ว่าที่เทนั้นรู้สึกว่า จะยากหน่อย เพราะว่าดินตัวนี้มันขึ้นเทยาก มันเปียกๆไปด้วย เป็นดินทรายครับ ตรงนี้ นี่ระดับนะครับ ระดับของเขา ข้างล่างจะเป็นดินกะทินะครับ เป็นกะทิ ไม่สามารถที่จะลงไปขุดข้างล่างได้ หรือว่าวิ่งข้างล่างได้ นี่ต้องยืน ต้องบนอย่างเดียวเลย อันนี้ล็อกเราก็นะครับ ไปเรื่อยๆ ส่วนนั้นก็เจ้า PC 103นะครับ 103อยู่ฝั่งโน้นวิ่งออกไปโน้นเลย วิ่งออกได้สองทาง ใส่อัดได้นะครับ ใส่อัดเต็มกล่องได้เลย งานนี้ เพราะว่าเป็นดิน โอ้ อนุตูนาหมดถึงเราหนู ไปไหนมันอ่ะ นี่สั่งเหยียบเลยนะครับ นี่ถ้ารถมันน้อยนะครับ ต้องรีบเหยียบเลย ฮะ เหยียบเลย ว่าถ้ารถแมคโครรอเหยียบหน่อย อันนู้นไม่เอาละ เกาะมอยเต้หนู โอ้ ว่าปลืดนี่ ไล่จำปวนงูตึกเด้ญา ไล่จำปวนเลียบเสาเด้ง เมียนปวนล้อยากจัดเตอ นู่นเพิ่งมาครับ รถคนรวย นี่รถ ไอตอนรถไอ ขยับตัวไม่ได้เนี่ยจอดรอทั้งวันครับ ไม่ไปไหนเลยไม่มีธุระ แต่พอรถวิ่งงานตักได้สองคันเนี่ยดูครับเพิ่งมา นี่เป็นสูตรเป็นสูตร อ๋อนู้นไปทางไหนมาทางไหนอีก อันนี้ก็มาจัดระเบียบให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นี่ก็เพิ่งมาวันนี้ อันนี้ก็มาดูการทำงานแล้วก็ดูรู้สึกว่า จะวางแผนกันไม่ค่อยเป็นนะครับ วางแผนกันไม่ค่อยได้ ตรงไหนที่เทได้เทไปก่อนเลยครับรถไถไม่ต้องรอรถไถ นี่ รถแมคโครมีสองคัน นะครับ มองดูนะครับคนขับรถดำต้องมองดูว่า ฝั่งไหนมันรถขาดรถเกิน เสียบได้เสียบเลย แล้วการขับรถดำนะครับเอาดินไปเท รถหนักเราก็ค่อยหยอดไปครับ ก็เซฟรถไปแต่ถ้าขากลับ เนี่ยสังเกตดูถ้ารถแมคโครรอนี่ก็ต้อง เหยียบทำเวลาเพราะว่ารถมันทาง มันวิ่งได้นะวิ่งได้ ใส่เกียร์3ได้3 4ได้ ไม่ใช่ว่า ไปสองกลับสองอยู่งั้นนะ รถแมคโคร รอก็ไม่ได้ดูครับ ไม่ได้สังเกต อันนี้ก็ต้องมากำชับนะครับต้องกำชับ ต้องมาดูให้ ไม่งั้นงานไม่ออกนะครับงานไม่ออก เอาว่าลูกพี่มาเวลาลูกพี่มาลูกพี่จะ บ่นหรือว่าวางเกมวางงานเนี่ยต้องฟังนะครับ เวลาเขาปล่อยให้ทำแล้วมัน ดูแล้วมันไม่ใช่อะครับ อันนี้เรามาเนี่ยครับมาแป๊บเดียวครับวางเกมได้หมดเลย นี่ฝั่งโน้นก็ รถออกไปโน่นเลย เมื่อเช้านี่พากันวนเนี่ยมาฝั่งนี้หมดเลย เนี่ยครับนี่มาออกันอยู่เนี่ย มาออกันอยู่นี่ นี่แมคโครแทนที่จะมาตักดินโน่นไปยืนตัก ดินกองอยู่โน่นแทนที่มันมีที่เทอยู่นะครับที่เทที่เสียบที่อะไรมันยังไม่ตัน ส่วนเย็นๆสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย เราค่อยไป ยืนเคลี้ยงยืนเคลี้ยง นะครับรถดำจอดทำกับข้าว กับปลาเช็ครถเช็คอะไรแมคโครก็ ไปยืนตั้ง สองคันเลยนะเครื่องช่วยกันสักชั่วโมงหนึ่งพอ ไม่ต้องเกินนั้น นี่วนซ้ายวนขวาได้ทางนั้นมันจะไกลกว่านะครับ ทางนู้นมันจะวิ่งไกลกว่า ก็สลับกันนี่ทางนี้มันจะวิ่งใกล้กว่า ก็สลับกันไป บางที รอบละ10รอบละ10นี่เพื่อความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน ไม่ใช่ว่ารถบริษัทวิ่งใกล้รถร่วมวิ่งไกลไม่ใช่นะครับ เรา บริหารให้แบบเสมอภาค นะครับ นี่ครับอัดเต็มกล่องได้ครับทางตรงนี้ดินตรงนี้ มันดีอยู่ที่ว่าเราใส่ได้เยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับงานขอนแก่นนี่ขอนแก่นมันวิ่งล่างได้แต่ว่าใส่ได้ทีละ3ตัก ระยะทางการวิ่งก็ ไกลกว่านี้นิดหนึ่ง ถ้าบวกลบคูณหารก็ใกล้ๆกันครับ เสมอภาค แต่ว่านี่จะเป็นดินทรายเอาออกเร็ว นะครับออกเร็ว ตัวนี้คิว25 บาท ส่วนขอนแก่น22 บาทหน้าฝน ฝนมาก็จบ อันนี้ก็ ฝนมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันแห้งเกินก็ ทรายมันจะฟูนะครับ ต้องเอาน้ำรด นี่ก็วิ่งได้ นะครับ นี่คืองานที่ ถามว่าหมูหรือไม่หมู มันไม่มีงานไหนหมูหรอกครับ แต่เมื่อเรามาในเส้นทางนี้แล้วนะครับ ทำแล้วต้องมีการวางแผนนะครับมีการวางแผนมีการจัดการที่ดี นะครับ ลูกน้องลูกพี่นะครับต้องช่วยกันดูให้ดีๆ อันนี้ถ้าไม่วางเกมไม่วางแผนให้นี่งานไม่คล่องเลยนะครับ เมื่อเช้ามาถึงนี่โอ้โห นี่ต้องจัดระเบียบกันใหม่ อันนี้คล่องแล้วครับนี่ นี่ก็ตามสเต็ปตามเนื้องานเลย ทางนี้วิ่งเทครับวิ่งเทได้ ยัดไปเลยยัดไปรถไถไม่ต้องทำ ส่วนทางนั้นรถไถเจ้าของที่นะครับที่เขาอยากได้ดินเขาช่วยดัน ของเราก็ปาดทางด้วยไปช่วยกันด้วย นี่ งานมันก็จะออกนะครับงาน เนี่ยดินครับเราจะใส่ประมาณนี้เลย นี่ ส่วนนี้ก็อาจารย์จักรนะครับ นี่ครับจะมาไฟ นี่เขาสั่งลูกน้องแล้วถ้าเห็นรถยกมือรออย่างเงี้ยเหยียบเลย ต้องเหยียบ อันนี้ก็เริ่มทำตามแล้ว บางทีลูกน้องก็อาจจะ ถามว่า เขาเข้าใจในงานไหม แต่เขาเข้าใจไปในรูปแบบของเขานะครับ แต่เราก็มาดูแล้วมัน เราก็มาช่วยปรับนิดหนึ่งนะครับบอกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่นะ ต้องทำแบบนี้แบบนี้ อันนี้นี่ก็ปรับจูนให้เรียบร้อย งานก็คล่อง นี่อันนี้ก็สลับกันแล้วครับ สายจอยนี่วิ่งอย่างโน้นได้ประมาณ10 เที่ยวแล้ว นี่สลับมาฝั่งนี้ ให้รถฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นบ้าง นี่พวกนี้จะเสียเปรียบกันไม่ได้เดี๋ยวเขาจะจัดการระเบียบของเขาเอง อ๋อ ก็มันให้มันเสมอภาคกัน ใกล้ๆเหมือนกันไกลๆเหมือนกันนะครับ รถร่วม รถบริษัท เราไม่ได้ว่าของ รถเท่าแก่รถของรถร่วมนะครับ เรา เอาเสมอภาคแต่ถ้ารถร่วม มาเอาแต่เปรียบเขาแล้วก็ งานใกล้วิ่งงานไกลไม่วิ่งนี่ก็ ตัดกลากาศครับไม่ต้องคิดเยอะ บทเรียนเรามีแล้วครับ สำหรับรถร่วมที่มาอยู่แล้วก็ทำนิสัยที่ เอาแต่ เปรียบเขานี่ก็ อันนี้เราก็ปลดนะครับ เพราะว่าทีมงานเรานั้น เราเสมอภาคครับ ทำงานแบบสบายใจครับ ถามว่าผมเข้มงวดไหมผมเข้มงวดทุกกระเบียดนะครับแต่ว่า อะไรที่ไม่ ถูกหลักถูกเกณฑ์นี่ผมก็จะตักเตือน นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นคนขับไมคโครหรือว่าอะไร นะครับเราสอนงานนะครับไม่ใช่ว่าเราติ นี่นะครับใส่ดินประมาณนี้ครับนี่ ตอนนี้งานมันจะออกเร็วครับนี่ดูครับมาเลย อันนี้ก็มาออกันอยู่นี่แหละทีนี้ ฝั่งนู้นรถรอนะครับ นี่รถรอ อันนี้ฝั่งนี้ก็ไป 70-80% แล้วครับ งานนี้ ก็เหลืออยู่ประมาณ 40% นะครับ โครงการนี้ก็จะเสร็จ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับทีมงานเรานะครับ สวัสดีครับ